นายวิทัย รัตนากร ผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยว่าตามที่มีกลุ่มมิจฉาชีพแอบอ้างชื่อธนาคารออมสินส่งข้อความยื่นสินเชื่อ GSB ออมสินไปที่กล่องข้อความ SMS และ LINE แล้วให้กดลิงก์ขอย้ำและแจ้งเตือนลูกค้าประชาชนอีกครั้งข้อความหรือลิงก์ดังกล่าวเป็น SMS ปลอมไม่ใช่ข้อความจากธนาคารออมสินโดยธนาคารไม่มีนโยบายส่ง SMS ชักชวนให้ลูกค้าคลิกกู้เงินหรือแจ้งวงเงินกู้ให้ทำธุรกรรมใดๆการให้บริการของธนาคารออมสินผ่านสื่อออนไลน์ไม่มีการเชิญชวนลูกค้าด้วยวิธีการดังกล่าวแต่จะเป็นการประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์และบริการหรือการให้ข้อมูลที่ถูกต้องผ่านช่องทางของธนาคารได้แก่เว็บไซต์ธนาคารรวมถึง Facebook LINE Twitter และ IG ภายใต้ชื่อ GSB Society เท่านั้นตลอดจนการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อมวลชนที่มีความน่าเชื่อถือทั้งนี้หากประชาสัมพันธ์พบพฤติกรรมในสื่อสังคมออนไลน์เป็นที่น่าสงสัยไปในทางทุจริตหลอกลวงและเกิดความไม่แน่ใจให้รีบติดต่อสอบถาม GSB Contact Center 1115 หรือช่องทางออนไลน์ของธนาคารข้างต้นรวมถึงสาขาธนาคารออมสินที่สะดวกโดยธนาคารจะดำเนินการเอาผิดทางกฎหมายให้ถึงที่สุด